สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้มาอัปเดตกัน Xiaomi ครับ งานนี้เขาคาดว่าจะเปลี่ยนการผลิตนะครับ จากที่ใช้ Snapdragon มาใช้ MediaTek นะครับ นั่นหมายถึง Qualcomm Snapdragon มีปัญหานั่นเองนะครับ จากตัวชิปที่เป็น ห้าจี ตอนนี้มีปัญหาเรื่องการผลิตทำให้ Xiaomi นะครับ ต้องตัดสินใจหันมาใช้ชิปเซ็ต MediaTek แทนนั่นเองนะครับผม งานนี้นะครับ เราเห็นว่าตัวชิปเซ็ต ห้าจี บน Qualcomm เนี่ยมีปัญหาแล้ว แต่ว่าก็ขาดเขาเรียกว่ามันยังมีความต้องการอยู่นะครับทำให้จริงๆผมเชื่อว่าไม่ใช่ Xiaomi แต่ Xiaomi เนี่ยน่าจะออกบ่อยออกทีแล้วก็มี plan เยอะเลยทำให้ตอนนี้ Xiaomi เขาเล็งนะครับไปที่ตัว MediaTek นะครับ ตอนนี้ที่มีตัว Dimensity รุ่นล่าสุด ซีรีส์ล่าสุดออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นการเสียโอกาสนะครับของทางตัว Qualcomm นะครับ Snapdragon ที่ต้นปีเนี่ยก็มีการเปิดตัวมันรุ่น Snapdragon ที่เป็น แปดแปดแปด ที่ใช้กับตัว Mi สิบเอ็ด นะครับ ก็อาจจะทำให้รุ่นถัดๆไปหลังจากนี้นะครับ อาจจะต้องกลายเป็น MediaTek กันเกือบทั้งหมดเลย ต้องมาดูว่า Flagship เนี่ยจะซัดเป็น MediaTek ด้วยหรือเปล่า แต่ว่าตัวรุ่นล่างนะครับ เราจากที่เราเห็นแล้วว่า มา มาพร้อมกับ Dimensity ตัวเอ่อซีรีส์เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อย ซีรีส์เนี่ยก็รองรับ ห้าจี แล้วก็ออกมาในไทยแล้วหนึ่งรุ่นแล้วคราวนี้เชื่อว่าหลังจากนี้อีกหลายรุ่นนะครับ ในปีนี้ก็ถ้าหาก Qualcomm เนี่ยไม่สามารถปรับตัวได้ก็อาจจะเสียส่วนแบ่งการตลาดให้ MediaTek ไปเยอะแน่ๆเลยนะครับ ก็โอเค ถัดไปครับมาที่ Google Chrome ครับ Google Chrome มีอะไรเอ่ย แน่นอนครับ บน Android ครับ เขาบอกว่าบน Android หกสิบสี่ บิต เขาบอก require เขาบอกเรียกว่าอะไรนะ maximum minimum นะครับ เรียกว่าต้องการสเปค RAM ต่ำสุด แปด กิกนะครับ บน Android สิบ เขาบอกว่าตัว Google Chrome เนี่ยก็คือเป็นเบราว์เซอร์เนาะที่มันมา default กับอ่าเรียกว่าเป็น Google Mobile Service แหละอันนี้คือเป็นหนึ่งในบริการของ Google อยู่แล้วที่ฝังมาบน Android Android นะครับ โทษที ลิ้นพันกันอ่ามาบนตัว Android แล้วก็งานนี้คือเขาออกมานะครับ เพื่อที่จะเอ่อรองรับการใช้งานที่ดีขึ้นนะครับ แน่นอนว่าเป็นเวอร์ชันหกสิบสี่ บิตด้วยนะครับ เขาบอกว่า report จาก Android Police เนี่ยเขาบอกว่าเวอร์ชันของ Android หกสิบสี่ บิตนะครับ Google Chrome หกสิบสี่ บิตบน Android เนี่ยก็ต้องกินแรมถึงแปดกิกเลยทีเดียว นั่นหมายถึงรุ่นเล็กๆที่มีแรมน้อยกว่านี้เนี่ยมันอาจจะทำงานได้ก็จริงแต่มันอาจจะทำงานที่เรียกว่า ไม่ smooth พอนะครับ ต้องบอกว่าอนาคตของเบราว์เซอร์เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วผมเชื่อว่าคงไม่ใช้ใช้ไม่ได้มีฟีเจอร์เฉพาะพวกเบราว์เว็บอย่างเดียวนะอาจจะต้องมีอื่นๆเพิ่มอีกมากมาย เพราะว่ากินเอ่อ resource ขนาดนี้ แล้วจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็คือจะมีเรื่องของอ่าการคอมเมนต์ว่าเอ้ยเบราว์เซอร์อื่นเขาตัวเล็กและใช้งานเร็วแล้วก็ดีนะครับ แต่ว่าตัว Google Chrome เนี่ยไม่ได้พัฒนาสักทีนะครับ ก็เหมือนกับมีข่าวนะว่ามีการพัฒนาให้มันเร็วขึ้นนะครับ มีการเลือกทำทำทำ snapshot นะครับที่เป็นฟีเจอร์ทำให้การ browse หลาย ๆ หน้าเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ อาจจะต้องมาลงเอยที่ต้องสเปคอย่าง RAM แปดกิก นั่นเองครับผม ถัดไปครับ Realme ครับ รหัส อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สามสองสามหนึ่ง งานนี้เขาบอกว่าจะ launch มาเป็นชื่อเดิม realme ซี สิบเอ็ด นะครับ แต่เป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จริงๆ realme ซี สิบเอ็ด เนี่ย ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ในช่วงกลางปีนะครับ July ก็คือกรกฎาคมเนี่ยก็มีออกมาแล้วนะครับ ก็งานนี้สำหรับ realme ซี สิบเอ็ด ในปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือผ่านการรับรองจากประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็น บี ซี ที่ประเทศไทย ก็คงต้องรอดูครับว่างานนี้เขาจะเอาสเปคอะไรมา แต่เชื่อว่าก็ราคาคงไม่หนีจากเดิมนะครับ เพราะว่าอย่างเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็จะมีตัวสเปคที่เป็นหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วเป็น แอล ซี ดี นะ แล้วจะมีใช้อ่าสเปคที่เป็น MediaTek นะครับ Helio จี สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ RAM สอง กิก ROM สามสิบสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะต้องเพิ่ม RAM มาสักหน่อยแล้วละมั้ง งานนี้ ถัดไปครับ โนเกียกันบ้าง โนเกียนะครับ หลังจากบ้านบ้านเราล่าสุดนะครับ เปิด หนึ่งจุดสี่ ไปนะครับ โนเกียคาดว่าจะเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับ ตัว จี สิบ และตัว รุ่นอะไรเนี่ย X นะครับ มี X Series ด้วย เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ สิบ Series ด้วยนะครับ ก็คาดว่าจะมาถึง สาม รุ่นเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่า เอช เอ็ม ดี Global เนี่ยก็มีการตั้งตารางเอาไว้แล้วนะครับ วันที่ แปด เอ่อ เมษายน แต่ว่าก็มีข่าวนะว่าจะโฮ เอ่อเขาเรียกว่าอีเวนต์นี้ แต่ต้องมาดูกันอีกทีแหละครับ ว่าอย่างไร แต่เท่าที่รู้เนี่ย Nokia จี สิบ นะครับ ก็คือจะเป็นเรียกว่าเป็นเอ่อสเปคอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่จะมาพร้อมกับ Helio นะครับ เอ่อ พี ยี่สิบสอง นะครับผมก็มีโผล่ขึ้นมาบน Geekbench แล้ว แล้วก็เอ่อ RAM สาม กิก นั่นหมายถึงน่าจะเป็นตัวรุ่นประหยัดที่มีการทำงานที่ดี แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของราคานะ ราคาน่าจะเบาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ โนเกียนี่เน้นเรื่องสเปคเบาราคาแรงอ่ะโทษที สเปคเบาแล้วก็ราคาเบาด้วย ครับเพราะสเปค RAM สาม กิกเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าไม่เยอะแล้วนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าแน่นอนว่าโนเกียเนี่ยมีการทำงานค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับผม รวมถึงอ่าอีกข่าวหนึ่งก็เอามารวมกันเลยแล้วกันครับ แล้วกันนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ สิบ และ เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ ก็คือ leak ออกมาเช่นเดียวกันนะครับผม ก็จะเป็น สอง รุ่นที่รองรับ ห้าจี ของ โนเกีย นะครับ แล้วก็จะใช้ Snapdragon สี่แปดศูนย์ ด้วยนะครับ เป็นรุ่นที่ราคาพิเศษแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่าง ตัว เอ็กซ์ สิบ X Series นะครับ เอ็กซ์ สิบ และ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ย เขาบอกว่าราคา ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้ายูโรแล้วก็สามร้อยเอ่อโทษที จี สิบ ครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้ายูโร เอ็กซ์ สิบ นะครับอ่าสามร้อยยูโรแล้วก็ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ยสามร้อยห้าสิบยูโรนะครับตีเป็นเงินไทยก็น่าจะหลักไม่ถึงหมื่นนะเข้าใจว่าก็อย่างนี้ต้องรอดูแหละครับโทษทีครับต้องรอดูอีกทีแหละครับว่าเขาจะเปิดตัวในไทยเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าเขายังมีการทำตลาดในไทยอย่างแน่นอนครับอ๋อตีออกมาคร่าวๆนะครับก็ตัวละสูงสุด เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นราคายุโรปแต่เข้ามาในไทยคือราคาไม่ถึงหมื่นแน่นอนเลยครับ ห้าจี เต็มตัวได้เลยโอเคอีกข่าวนึงแล้วกันนะครับ Huawei Watch นะครับงานนี้ Huawei Watch มาพร้อมกับตัวรุ่นใหม่นะครับ Huawei Watch Fit Elegant นะครับเป็น Smart Watch ที่มีหน้าจอเป็นสี่เหลี่ยมแนวยาวนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเป็นเฟรมเนี่ยเป็น steel หมายถึงเป็นเหล็กเลยนะครับแล้วก็มีสีใหม่ด้วยเขาบอกว่า Watch Fit เนี่ยออกมาแล้วแต่ว่ารุ่น Elegant เนี่ยเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าออกมาดีไซน์ได้โฉบเฉี่ยวสีทองสวยงามแล้วก็การทำงานนี่ครับก็ไม่น่าจะต่างจากตัว Watch Fit ก่อนหน้านี้นะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่ายังไงต่อแต่ว่าถ้ามาในปีนี้เชื่อว่าน่าจะมาพร้อมกับตัว โอ เอส ใหม่อย่าง Harmony โอ เอส ด้วยซ้ำนะครับต้องมาดูว่าออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ว่ามาแน่ครับไม่นานนี้ล่ะโอเคครับวันนี้ก็ขอสั้นๆประมาณนี้แล้วเรามาเจอกันวันถัดไปครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับทั้งหมดเป็น HappyTechBlog นะครับ Search ได้เลยรวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HappyTechBlog ดอท คอม นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ